วันนี้ก็มอบความสุขให้กับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟซีสาวน้อย
ชาวบ้านหนองกระเซียงเนาะ ฝากลูกฝากหลานคนนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับผม อ่ะที่นี่เจ้าของงานมีอย่างสิขอบคุณพี่น้องบอเอาเชิญครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณผมเป็นพี่น้องทุกคนทุกคนที่มาร่วมในพิธีงานวันเกิดนะครับผมเมื่อนี้นะครับผมเป็นเกียรติหลายๆครับผมแล้วก็ขอบคุณแม่ปูนามากๆนะครับผมที่เดินทางมาจากกรุงเทพกับ แม่บาบานะครับผมขี่เครื่องบินมาจากกรุงเทพ เหนื่อยโคตรเหนื่อยอ่ะ โอ้ผมบอกเลยผมคนคนขี้ลูกอีก
เอากันมาจากกรุงเทพเพื่อกัน
อันนี้ ผมไม่ได้ตั้งตัวเลยว่าแบบ จะมีวันนี้จริงๆนะ ผมบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิมีมือหนึ่ง สิเดี๋ยวมาลองเพลงให้พี่น้องมาน้องก็เสียงในเบิ่งเด้
ความในใจน้องฟิล์มนะครับพี่น้องครับโอ๊ยน้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ย
บางคนสิเอิ้นว่าบักหมอยแม่นบ่แม่นบ่ครับ
ซึ้ง
เออ ผู้ใดสิเกิดว่าสิ มีบักฟิล์มมื้อนี้ อ่า แม่นบ่ล่ะบางคนก็ตกใจว่าเอ้ามันคือได้ไปอยู่สาวน้อยแม่นบ่ล่ะเออ ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุมทุกคนครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องสู้มาตลอดนะครับ
ขอบคุณหลายๆ ฮะ
เอฟ ซี
โม่เจ้ากับพี่บ่ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี ฟิล์ม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมผมกับตื่นตันตังโอ้ตันใจ
ยังจะเล่นมัน
ก็เล่นด้วย ขอบคุณบ้านฮัก เอฟ ซี ฟิล์มนราธิปด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆที่รักตลอดมาตั้งแต่เข้าวงจนถึงทุกวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่ไม่ห่างหายนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับปรบมือพี่น้อง โอ้ยอยากกินเค้กเลย
เป็นรอบของคุณแล้วนะ
ร้องเพลงเหรอ ฮะ ฮะ รับบ่
เอาถ้าแม่มอย
เสีย เสียอะไรเหรอ
ซื้อหยังก่อน
ฮะ
พี่น้องเขาบ้านเขาเอิญซื้อหยังก่อน
บักมอย
มอย
มันเป็นซึ้งๆเศร้าๆเลย
ซื้อคาดชิคดีได้หรอเนาะเออ
เอา ไปกี่กระเรียนอยู่ผู้เดียวเนาะผมมีหมูนะผม
เชิญครับผมกับน้องฟิล์มนราธิปครับรอบนี้
กองลำเพลิน ดังแน่นแน่น แขนเจ้าน้องอยู่ทางไหน อยู่ใส่นอลำตา ยังรอหาจนแจ้ง แข็งเพื่อใจยังลาข้ายังนอ มาบอกพี่ นี่ก็นี่นะ นี่ก็นี่นะ สิขึ้นบ้าน ผู้บ่มีโอ้ยเป็นอายโอ้ย เป็นจังอายหนอคนตายโอ้ ยโอ้ย ลานา สามสองหนึ่งไป โอ้ยได้นะมาสิ ทักทายทักทักทักทายเจ้ายังน้ำหามาฟังลำน้ำกันเลยเป็นทั้งจอยเป็นให้เร็วในใจจนกวยจังเป็นสวยจังเป็นสวยสวยแต่นอดเธอดีสองภาษารักใครรักเราปีปนคนน้องคงมารู้ตัวกันเลยหากออกไปพบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยติดใจกันสักทีแฟนนี้อยู่นานให้บัตรภาษาว่าห้องนี้หายผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำมียังจังการนี้อายคำหน่อยบ่เคยปล่อยผู้เข็นลองเห็นนี้พี่ก็ยังรับได้สักเห็นตัดป้องไม่มาสักขันตัดป้องในใจที่ผู้นี้เป็นน้ำพูดไอ้ห้องให้จะสั่นทั้งวันทั้งคืนยืนเคียงคือเดี๋ยวหน้าละลังละมือละขาลอยรถในอกอกซ้ำต่อไปไอ้เป็นน้อยหนวดเด่นส่งสตาสารนอกกันแก่งกันกันแก่งแก่งเห็นพวกมาปานสันมาเป็นมาบ้างต่างเป็นต่างตี เจ็บระบมช้ำต้มเหมือนคนมีดพลังถูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนเรามาฟังลำนี้ไปเฉยๆกับเธอหน้าไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคยถูกคนเยอะใจหดหู่หูตามืดมัว เสียหัวได้เสียใจย้อนเมื่อก่อนก่อนแกนพอในบ่อย่าเสียแฟนคนที่หักต่อป่าต่อไปอยู่ในน้ำหมู่คนสาจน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 ผู้จนจนละคนงอเป็นนี่เป็นบ่ดีอักษาบ่ว่าเลยทางไอ้บ่ว่าเลยทางไอ ไม่ได้ลองโดนเนาะ <laughs> มันก็ล้ม อีหลี ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ปามาครับ มา ฮะ กุหลาบกุหลาบสีแดง ขอบคุณครับ
พี่น้องบอส
เย้ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอเนี่ย คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นรุ่นแม่ยามคนเหงา ปากไปกระซีบหัวใจ
ให้นะครับเด้อพี่เจนะครับหนึ่งพันบาทครับ
เบา เพราะยังเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใช่วันที่สิบสี่กุมภากุมภาไอ้จำน้องเจอเจ้าเหมือนเรื่องดอกไม้ละมาให้เสียใจเก็บมากันเขานั้นเคยกันเคยเออห่วงบ่ตังบ่มักเพียงเอลังหลังจากในเหลือมันลืมแล้วน้องสาวจะเริ่มเกิดพอคนนั้นแก้ไขหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงประทับมาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมสองมาได้ยินเสียงลมมาได้ยินเสียงลมกระจับมันกดฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดินไปสิทธิวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่เป็นสมความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันนี้ขอชะอำเจ้าจงเดินมา ขออย่าตั้งสติ เกิดมาบ้านไม่เห็นสันคนเก่าเกิดเห็นแต่เจ้าอะไรได้ตลอดให้เกิดพ่อคนส่งนะนะให้เกิดพ่อคนส่งนะนะเขาจะมันมาใจสมดึงเดินน้องให้ส่งคืน เดินนางน้อง เอาที่